พ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางพามาอัปเดตต้นทานตะวันที่พาปลูกไปแล้วค่ะ มื้อนี้กะลงดินได้ครบเดือนหนึ่งพอดีค่ะ หมายถึงลงดินนะคะ ที่ว่าครบเดือนหนึ่ง แต่ว่าตอนเพาะเมล็ดกะอีก 20 มื้อค่ะ อาจจะกะได้ว่าเป็นเดือนหนึ่งกับอีก 20 วันค่ะ ถ้านับช่วงเพาะเมล็ดด้วยค่ะ แต่วันนี้หลังจากที่เพาะเมล็ดเสร็จแล้วก็มาเอามาลงดิน ก็ครบเดือนหนึ่งค่ะ ต้นใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวฟางจะพาไปเบิ่งกันค่ะ ว่าฟางมีทานตะวันอิหยังบ้างนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะ สวยวะค่ะ บังแดดได้เลยค่ะ ใบใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ แถวแรกเลย ทานตะวันใหญ่ค่ะ ทานตะวันดอกยักษ์เมล็ดใหญ่ที่เฮากินกันค่ะ นี่เลยค่ะ ใบใหญ่บักคัก ส่ำสามฝ่ามือฟางเลยนะ ต้นอวบดีมากๆ ค่ะ ดอกต้องสมบูรณ์แน่ๆ เลย พอภูมิใจมาก ฟางบ่มีปุ๋ยเคมีหยังเลยนะคะ ฟางมีตั้งแต่นี้เลย ปุ๋ยขี้ควายค่ะ หมักไว้เยอะๆ สักนิดนึง ถ้ามันเวลาหดน้ำแล้ว มันบ่เป็นสีน้ำตาลออกแล้ว ฟางก็จะเอาปุ๋ยไอ้ขี้งัว ขี้ควายค่ะ มาโปะโปะโปะ สับๆ ไอ้ทับๆ กันไว้ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะได้ต้นแบบนี้เลย บ่ได้เล่นเคมีเลยค่ะ อันทานตะวันนี่มีฉีดยาด้วยค่ะ บ่เล่นปุ๋ยเคมีแต่ว่าฉีดยาเคมีค่ะ เพราะว่าแมงเต่าทองกินยอดค่ะ กินยอดหนักมาก ช่วงก่อนหน้านั้นที่บ่ได้ฉีดจะเห็นใบแบบนี้แล้วค่ะ กินของฟางแบบอย่างนี้เลย ฟางกลัวต้นมันจะบ่สมบูรณ์ก็เลยต้องเอายามาฉีดนิดนึงค่ะ ก็เป็นยาตัวเดียวกันโปวาโดค่ะ กับฉีดแตงโมค่ะ ก็เอาแมงเต่าทองอยู่อยู่ค่ะ เงียบไปแล้ว ใบเริ่มสวยแล้วค่ะ บ่มีฮอยกินปานใดแล้ว แต่ก็แอบมีมาบ้างเหมือนเดิม แต่ก็บ่หลาย ทานตะวันใหญ่ของฟางจะมีอยู่แค่ประมาณแปดเก้าต้นนี่แหละค่ะ มันงอกให้ฟางส่ำนี้ค่ะ ตอนเพาะ ฟางเพาะไว้หลายอยู่ แต่ว่ามันงอกขึ้นมาแค่บ่จักในเองค่ะ ประมาณนี้เลย นี่แถวนี้ ทั้งแถวนี้ก็จะเป็นทานตะวันใหญ่ค่ะ แล้วก็มีแอบไปอยู่ต้นหนึ่งต้นหนึ่งค่ะ ทานตะวันใหญ่ อ๋อ บ่แม่นทั้งแถว มันจะมีทานตะวันสีแดงด้วยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน แต่ว่ามีดอกออกมาแล้วนะคะ อันนี้ยังบ่ทันมีดอกค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นทานตะวันสีแดง มันจะเป็นกลีบสีแดงค่ะ นี่เลย เริ่มมีดอกแล้วค่ะ เวลามีดอกฟางจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ยังเพิ่งเป็นดอกตุ่มๆอยู่ แล้วทานตะวันพันธุ์นี้ก็คือจะเป็นดอกหลายดอกมากเลยค่ะ แต่พวกนี้จะเป็นดอกน้อยๆออกมา จะมีดอกใหญ่อยู่ดอกเดียวนี่แหละค่ะ ที่มันจะใหญ่สุดกว่าหมู่ในต้นแล้ว นี่เลย ดอกหลายอยู่เด้อค่ะ ถือว่าดอกดกอยู่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีทานตะวันแดงนี่จะมีอยู่ประมาณสี่ต้น ห้าต้น หกต้น เจ็ดต้น ประมาณเจ็ดแปดต้นเหมือนกันค่ะ นี่เลย รอชมค่ะว่าจะแบบสวยบ่ อันนี้ก็ทานตะวันสีแดงเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็สีแดง ต้นก็บ่ค่อยสูงเท่ากันปานใดค่ะ อันนี้สูงกว่าหมู่เลย นี่ก็สีแดงค่ะ นี่ก็จะเป็นทานตะวันสีแดง สีแดงมีดอกออกมาแล้วค่ะ ส่วนอันนี้จะมีประมาณสามต้น สี่ต้น อันนี้จะเป็นทานตะวันสีขาวค่ะ เป็นกลีบสีขาว นี่เลย ยังบ่ทันได้มีดอก โอ้ หรือว่ามีแล้วนี่เด้อค่ะ ฟางบ่มั่นใจ เพราะฟางบ่เคยปลูกทานตะวันสีขาวเสื้อ เคยปลูกมาก็แต่โดนแล้ว ปลูกแต่สีเหลืองค่ะ เห็นในเฟซอะค่ะ เขาขายกันก็เลยสั่งมาปลูกเบิ่ง แต่ว่างอกบ่หลายค่ะ 60 เมล็ดงอกอยู่สี่ต้นนี่แหละค่ะ นี่เลย นี่เป็นทานตะวันสีขาวค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ไปนี่ อันนี้ก็เป็นทานตะวันสีขาวค่ะ สายยางฟางเกะกะตานิดนึง เพราะฟางเพิ่งหดน้ำเสร็จค่ะ นี่ก็เป็นทานตะวันใหญ่ อันนี้ก็เป็นสีขาวแต่มันตายไปค่ะ ก็เลยเอาบานชื่นมาลง เพราะว่าเสียดายฝุ่นที่ลงไป ส่วนอันนี้ก็เป็นทานตะวันสีแดงค่ะ อันนี้ฟางบ่มั่นใจว่าเป็นสีแดงหรือเปล่าค่ะ ก็น่าจะใช่แหละค่ะ แต่ต้นบ่ค่อยแดง อันนี้แดงค่ะ อันนี้ก็แดง อันนี้ก็แดงค่ะ ส่วนไปตรงนี้ อันนี้จะเป็นทานตะวันสีเหลืองดอกใหญ่ค่ะ แต่ว่าเป็นเมล็ดที่บ่แม่นเมล็ดใหญ่ค่ะ เป็นใน ในปานกลางบ่ถือกับน้อยแบบจิ๋ว แล้วต้องเห็นดอกแล้วก็เดี๋ยวในจะได้เห็นตามมาทีหลังค่ะ แต่ว่าก็กินได้ค่ะ แต่ว่าแค่ในจะน้อยซื่อๆ งอกดีกว่าทานตะวันอื่นๆค่ะ อันนี้เอามาสั่งมา2ถุงกับซ้ำ120ต้น อ๋อ3ถุงค่ะ สั่งมา3ถุงมันได้ถุงละ60เมล็ด ก็เพาะหมดเลยค่ะ นี่ก็เหลือก็งอกอยู่มา200กว่า แล้วก็มีตายไปบ้างเหมือนกันค่ะ ที่ฟางพามาปลูกค่ะ ฟางมีคลิปที่พามาปลูกอยู่ ปลูกได้มื้อละ3ข้องเนี่ยค่ะ เฮ็ดอยู่ประมาณ3มื้อค่ะ ทานตะวัน ขุดหลุมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ใต้ก้นหลุมแล้วก็กบๆดินแล้วก็เอาต้นกล้ามาลงเลยค่ะ นี่เลยสวยแล้วเด้อค่ะ ครบเดือนหนึ่งที่ลงดินแล้วค่ะ ต้องขอนับเป็นมื้อลงดินกันแล้วกันค่ะ นี่เลย เป็นแถวแบบนี้ค่ะ มีดอกออกมาฟางก็จะมีทางเดิน ถนนทานตะวันแล้วนะคะ ฟางเฮ็ดไว้ประมาณ9แถวค่ะ ที่เป็นทานตะวันพันธุ์นี้ ความเป็นจริงก็อยากปลูกไปจนหมดนู่นเลย แต่ว่าตัวเองก็เมื่อยเกินไปค่ะ ตั้งแต่แค่นี้ก็หดน้ำบ่หวาดบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเฮาว่ากันใหม่ถ้าฟางว่างเหมือนปีนี้ ปีนี้ฟางงานน้อยลง ฟางว่างมากๆ ฟางก็เลยได้ปลูกหยังเยอะค่ะ ทุกเทื่อฟางก็เฮ็ดงานหนัก เฮ็ดงานเยอะหน่อยก็เลยบ่ค่อยจะว่างเฮ็ดสวนปานใด ตกมาปีนี้นี่ว่างจัดเลย จะมีแถวนี้ล่ะค่ะ ที่มันงามกว่าหมู่แหละ ที่มันเป็นต้นแบบใหญ่เสมอกันสักหน่อย แต่มีแถวไปนู่นค่ะ ใหญ่บ่ค่อยเสมอกันค่ะ น่าจะดินแข็ง รากก็เลยบ่ค่อยเดินดีปานใด มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นต้นนะ ห่าลางต้นก็ใหญ่ ห่าลางต้นก็ยังน้อยอยู่ก็มีค่ะ เห็นบ่คะนั่น ต้นยังน้อยอยู่ อ๋อ ฟางลืมให้เบิ่งว่า เริ่มจะมีดอกแล้วนะคะ ทานตะวันไอ้อันเนี้ย เห็นบ่คะ นี่ นี่เลย นี่เลย เนี่ยค่ะ มันเป็นจุ่มๆแบบนี้ ฟางคิดว่าน่าจะเป็นจุ่มดอกค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นใบบ่เป็น มันจะบ่จุ่มๆแบบนี้ค่ะ นี่เลย บางต้นค่ะ เป็นแค่บางต้นที่มีดอก บางต้นก็ยังบ่มีค่ะ แปลว่าตอนบานเนี่ยจะบานบ่เท่าเทียมกันปานใด ต้องรอชมไปอีกนิดนึงค่ะ ปลูกแบบนี้ไว้ให้ผู้ใดเบิ่ง ไว้ให้ตัวเองเบิ่งค่ะ ฟางเป็นคนมักดอกไม้ อะไรที่มีดอกไม้ ฟางแล่นใส่เลย <laughs> ชวนฟางไปเบิ่งคอนเสิร์ตหรือว่าไปเที่ยวงานคนหลายๆ ที่มีอิหยังที่เขาเพิ่นมักกันไป ฟางบ่ไปค่ะ ฟางบ่ชอบพวกคนเยอะๆ แล้วก็หมู่เสียงดังๆ ฟางบ่มักค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสวนดอกไม้หรือว่าสวนผักเกษตรอิหยังซี้ ฟางไปหมดค่ะ ชวนฟางได้เลย ฟางไป แต่ว่าถ้าที่ชวนฟางไปเบิ่งหมอลำหรืออะไรนี่ ฟางก็ต้องบ๊ายบาย ฟางบ่ค่อยมัก นี่ล่ะค่ะ แล้วถ้ามีดอกออกมาแบบเยอะๆ ฟางจะต้องได้มาอัปเดตให้พี่ๆ ได้เบิ่งนำกันกับฟางแท้แน่นอนค่ะ ผู้ใดที่มักดอกไม้กับฟางก็จะงามบักคักเลย แต่ผู้ใดที่บ่มักก็เลื่อนผ่านนะคะ เลื่อนผ่าน ความชอบเฮามันบ่คือกันค่ะ อย่าว่ากันว่าเป็นหยังคือบ่ปลูกแนวที่มันกินได้ ฟางชอบแบบนี้ค่ะ ดอกบานชื่นคือกัน มันกินบ่ได้ แต่ว่าฟางมักค่ะ ฟางก็เลยปลูก ฟางได้ตั้งแต่คำถามที่ชอบถามฟางอยู่ตลอดเลยว่า ปลูกเฮ็ดหยังแนวมันกินบ่ได้ ดอกไม้นี่ล่ะค่ะ ตัวอย่างหนึ่งเลย คือปลูกเฮ็ดหยัง ฟางเลย ฟางก็ฮู้ว่ามันกินบ่ได้ แต่ว่าฟางมัก ฟางชอบ พี่เป็นคือกันกับฟางบ่คะ มีผู้ใดเป็นคือกันกับฟางบ่ ก็แค่ฟางมัก ฟางก็เฮ็ดของฟาง ก็แค่นั้นเลย ส่วนตัวของฟาง ฟางเป็นคนที่ถ้าฟางมักอิหยัง ฟางก็จะเฮ็ดอันนั้น แต่ว่าถ้าแนวใดที่ฟางบ่มักหรือฟางบ่กินเลย ฟางก็จะบ่ปลูกค่ะ นี่ก็คือความคิดของฟาง ฟางบ่ฮู้ว่าผู้อื่นคิดว่า เออ บ่กินก็ปลูกไว้ถ้าขายถ้าหยัง ฟางรู้สึกว่าการขายมันบ่คุ้มค่ะ มันบ่คุ้ม มันเปลือง มันเปลืองคักกว่าเฮาขายได้ค่ะ ปุ๋ยเอย สิว่าจั่งใด เทิงปุ๋ย เทิงต้องฉีด เทิงต้องบำรุงให้สวย ต้องดูแลให้งามถึงจะขายได้ เพราะว่าถ้าจะไปขายแบบใบถืกกลิ่นพุนๆ จั่งซี้ก็สิถืกติอีก แม่นบ่คะ นั่นล่ะ ฟางก็เลยมีความคิดมาแต่ใดแต่ไรว่า ฟางจะปลูกอันที่ฟางกิน ถ้าเหลือมีผู้ใดอยากสิกินอันที่ฟางกิน ถ้าฟางกินบ่หมด ฟางก็จะเอาไปขายได้ ฟางกินบ่ทัน ฟางก็เอาไปขายได้ แต่ว่าอันใดที่ฟางบ่กิน ถึงฟางเอาไปขาย ฟางก็ต้องดูแลให้ดี ฟางถึงจะได้ขาย แต่ว่าผัก ฟางก็บ่ค่อยอยากจะฉีดยา เพราะมันเป็นผักกินไป มันจะฉีดยาหนักๆ เพื่อที่จะดูแลได้ โอ้ ก็บ่ไหวค่ะ ก็เลย ความคิดส่วนตัวก็คือ ปลูกที่ตัวเองกิน ปลูกที่ตัวเองชอบ แล้วเราจะดูแลมันได้ดีค่ะ ถ้าไปปลูกแบบเฮาบ่มัก บอกได้เลยว่าเฮาจะคร้าน เฮาจะขี้คร้าน เฮาจะบ่มีแรงที่จะมาดูแลมันค่ะ เฮาจะปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ นั่นล่ะค่ะ คือความคิดของฟางนะ ฟางบ่ฮู้ว่าคนอื่นเป็นคือฟางหรือเปล่า แต่ว่าความคิดฟางประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาอัปเดตทานตะวันค่ะ ทานตะวันสวยๆ ให้พี่ๆ ได้เบิ่งกันกับฟาง อัปเดตกันไปเรื่อยๆ รอแป๊บๆ แป๊บๆ เดี๋ยวก็จะได้เห็นดอกค่ะ มีสตอรี่ของตัวเองเก็บไว้ค่ะ ว่าแต่ละปีตัวเองเฮ็ดหยังไปบ้าง กะจะประมาณนี้เลยค่ะ โซนนี้ก็เป็นบานชื่นค่ะ มีโครงการว่าถ้าเก็บดอกแก่นี่ก็จะเฮ็ดแปลงหว่านเพิ่มค่ะ ไม่งั้นถ้าแปลงผักนู่นโละกินหมดแล้วก็จะหว่านดอกบานชื่นเพิ่มค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาชมสวนกับฟางนะคะ